องค์การบริหารส่วนตำบล พนานิคมชุมชนแข็งขัน มุ่งสู่การพัฒนาอุตสาหกรรม เกษตรกรรมน้อมนำพอเพียง สับปะรดหวานฉ่ำเลื่องลือ สร้างรายได้คงอยู่คู่ชุมชน รักชาติศาสตร์กษัตริย์ทวนทุกคน วัฒนธรรมงามตาพาเจริญ ศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service จบที่เดียว บริการเข้าถึงชุมชนกลมเกลียว ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ชาวพนานิคมรักสิ่งแวดล้อม ดูแลรักป่าแผ่นดินไทย บริหารธรรมาภิบาลอย่างจริงใจ ทำงานโปร่งใสเพื่อประชาชน
อบต.พนานิคม มุ่งสู่การเป็นตำบลที่คนมีการพัฒนา อยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี
สุขภาพผู้สูงอายุยั่งยืน สาธารณสุขเข้าถึงทุกคน มีชีวิตสุขี